สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับของเล่น beyblade X นะครับผม อ่าคนอื่นเขาเล่นกันไปหลายเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าผมได้แต่จดจดจ้องจ้องๆนะครับ สุดท้ายก็ ตัดสินใจมาซื้อเล่นแล้วนะครับผมก็เห็นเขาเล่นกันนะนี่ ก็ซื้อจากตัวแทนนะครับผม ถูกต้องนะนี่ใบเสร็จ นี่น้อยบิลแรกนะครับ จุกๆกันไปเลยนะครับผม ก็ที่ร้านนี้นะครับ ไปตามกันได้นะครับ ร้านอยู่พิษโลกนะครับผม ราคาสินค้าก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ดูว่าซื้ออะไรมาบ้างครับก็บอกเลยว่าตอนนี้เป็นมือใหม่มากๆนะครับ แล้วก็ล่าสุดน่าจะไปแข่งที่เดอะมอลล์บางแคนะครับผม ก็ช่วงปลายปลายเดือนนี้นะมีแข่ง อันนี้ก็เป็นที่ผมซื้อมาคร่าวๆนะครับ บี เอ็กซ์ ยี่สิบเจ็ด ครับผม ก็เป็นตัวของ เอ่อ Sphinx Cowl นะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะสุ่มได้ตัวไหนนะ ก็เดี๋ยวคลิป unbox ก็จะ เป็นอีกอันหนึ่งนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะว่าจะเปิดสักกล่องหนึ่ง แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเปิดอะไรนะครับ ตัวที่สองที่ซื้อมานี่ บี เอ็กซ์ ยี่สิบสาม ครับผม เป็นตัวที่ว่า เด็ดอยู่นะครับ ตอนนี้เป็น เอ่อ Phoenix Wing นะครับผม นี่ เก้าหกศูนย์ นะครับ จี เอฟ นะครับ แต่ว่าผมไปดู combo มาแล้ว ผมจะเปลี่ยนนะครับ ผมนี่ผมจะใช้ Ratchet เป็นของตัวนี้นะครับ ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็จะใช้ เอ่อ บิตเป็น F นะครับผม เอ้ย เป็น T จะใช้บิต T นะครับผม เป็นสาย balance อ่า เดี๋ยวจะลองดูว่าได้เรื่องได้ราวไหมนะครับผม อันนี้มาให้ดูของคร่าวๆนะที่สั่งเซตแรกนะครับผม และคือว่าพรุ่งนี้ผมก็จะไปที่เดอะมอลล์บางแคนะ พรุ่งนี้เป็นวันที่สิบเก้านะครับ ที่อัดนี่คือวันที่สิบแปด ก็คือว่าจะต้องไป ซื้อของนะครับ เพื่อเปิดเบพาสปอร์ตนะครับ แล้วก็เป็นสมัคร ลงแข่งนะ เออ สิ่งที่คาดว่าจะซื้อก็มีอยู่หลายชิ้นเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยว ดูก่อนว่า จะซื้ออะไรบ้างที่ซื้อนะครับ น่าจะเป็นที่กริบที่จับชุดนะครับ แล้วก็ ยูนิคอร์นนะครับ บางตัวที่น่าจะซื้อแล้วก็ ตัวเก่าๆครับ แล้วก็ไอ้ บี เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์ ด้วย ไอ้ตัวที่มันเป็น limited อะนะ ไอ้ฉลามใช่ไหม เออ ก็ว่าจะซื้อมาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองไปดูครับว่าพรุ่งนี้จะ ต้องผมไปได้ช่วงเย็นนะครับ ไม่รู้ว่าของจะเหลืออะไรบ้าง แต่ก็จะซื้อมาก่อนนะครับ เพราะว่าต้องใช้ในการสมัครอยู่แล้วด้วย ก็ซื้อกับตัวแทนก็เก็บใบเสร็จไว้นะครับผม แล้วก็เอาไป ยื่นเวลาเขาตรวจได้นะ เออ เขาจะตรวจเช็คนะครับ ว่าใช้ ของจาก แท้หรือเปล่านะครับ ผมเก็บใบเสร็จไว้จากตัวแทนได้นะครับ จากในห้างก็ชัวร์สุดครับผม อันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นตัวใหม่เหมือนกันครับ ยู เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ที่ว่าพลังทำลายล้างสุดยอดมากนะครับ ตัวนี้เขาว่ากันมานะครับ แต่ว่าเห็นว่ารีวิวว่ายังไม่ค่อยมีใครใช้นะ เล่นไม่ค่อยดี ก็ส่วนตัวผมเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองหาดูว่าจะเล่นอย่างไรนะครับ แต่ที่ได้ใช้แน่ๆเนี่ยคือบิดของตัวนี้นะครับ บิดของตัวนี้จริงๆอ่ะ ผมคิดอยู่ว่าจะเอาไปใส่สฟิงค์ดีหรือเปล่านะครับ กับบิดทีเดี๋ยวลองเทียบดูว่าอันไหนจะ work กว่ากันนะครับ อ่าแต่บิดนี่น่าสนใจนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ Attack จ๋าๆเลยนะครับ ตัวนี้นี่สัญลักษณ์เป็นแบบนี้ โอเค อีกตัวหนึ่งที่ซื้อมาในเซตนี้นะครับ ก็เป็น ยู เอ็กซ์ ศูนย์สาม ครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ในทีมผมแน่นอนนะ ก็ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปใส่ Ratchet สี่หกศูนย์ ไม่ก็ห้าหกศูนย์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนบิดเป็นบิดบอลนะครับ ก็คือผมมีอยู่แล้วเป็นผมซื้อมือสองมานะบิดบอล แล้วก็นี่เป็นกล่องใส่นะครับ เวลาไว้แข่งนะครับ ก็เขาเริ่มที่จะให้ใช้แล้วนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้บังคับให้ใช้นะครับ แต่เขาบอกว่าถ้าใครมีก็อยากให้ใช้นะครับผม ก็ซื้อมาก่อนเลย นี่ ตัวหนึ่งตัวสองตัวสามนะครับ เวลาแข่งก็เรียงกันไปตามนี้ สุดท้ายครับก็คือสนามเบเบดครับ นี่ อ่าเอาไว้ซ้อมนะคนเดียว เวลาซ้อมก็คงไม่ได้เล่นหนักหนาสากันอะไร ถ้างั้น คลิปนี้เดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปการเปิดตัวเป็น Blader นะครับ ก็ จะลองแกะตัวนี้แล้วกัน อ่าเพราะตัวนี้มันเป็น random นะครับ ตัวอื่นมันจะไม่ใช่ random นะ อ่าก็รีวิว Sphinx Cowl ไปเลยในตัวนะครับ อันนี้ อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะครับ ผมขออนุญาตซูมเข้าไปนิดนึงนะ เป็น บี เอ็กซ์ ยี่สิบเจ็ด ครับ เอาตรงผมดูผมยังผมยังดูการ์ตูนไม่ถึงตัวนี้นะ เขาว่าน่าจะเป็นสายป้องกันนะครับ อืม ก็อาจจะเป็นหนึ่งตัวนะที่ผมเอาเข้าไปใน ทีมของผมนะครับผม Random ก็คือ อันนี้จะเป็น Random Booster นะครับ ก็คือเราจะได้ Random เนี่ยสามตัวนี้ อ่า คือส่วนตัวผมอะ ว่าก็ว่านะ ไม่ได้ค่อยอยากได้ตัว rare เท่าไหร่ อยากได้ตัวสีขาวครับ แล้วจะไปใส่ Ratchet ถ้าไม่ห้า หกศูนย์ก็อาจจะใส่แบบ defense ไปเลยนะครับผมเป็นสามแปดศูนย์ไปเลย อ่า แล้วก็แต่แต่ตัวที่สามมันจะได้บิดนี่ ก็คือมันจะได้ห้าหกศูนย์ โอ นะครับผม ก็คือมันจะได้ โอ ไปเลย เดี๋ยวก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ายังไม่มีใช้นะครับ ถ้าได้ตัวนี้ดีมาก จากราคาตลาดที่เขาขายมือสองกันนะ อันนี้จะแพงสุดนะครับผม ตัวนี้จะรองลงมา ส่วนตัวนี้จะถูกสุดนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เพราะว่า Ratchet กับบิดมัน โอ้ยแต่บิดมันดีนะ เอช ที นะ ถ้าได้ เอช ที มาก็ก็ไม่เสียหายนะครับ เอามาใส่กับฟีนิกซ์ได้นะสำหรับผม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ แบบ random นะ มันจะเหมือนกล่อง ใครเคยกล่องสุ่มไอของ Pop Mart ในอาร์ทอยอ่ะ มันจะมีใบมาเหมือนการ์ดนะครับผม เดี๋ยวก็ทุกคนลองดูนะ ผมจะไม่เปิดการ์ดนะ เราจะแกะกันไปเลย เพราะว่ายังไงเราจะใช้ในทีมเราอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าได้ตัวไหน ก็คือถ้าได้ตัวไม่ถูกใจ ถ้าได้ตัวไม่ถูกใจก็อาจจะต้องไปซื้อเพิ่มนะครับสำหรับ Sphinx Cowl ในวันพรุ่งนี้แน่นมาก เกิดมาไม่เคยแกะด้วยนะครับ นี่อ๋อ อันนี้เท่ากับว่าเป็น Beyblade ตัวแรกของผมเลยนะ ถ้างั้นอะเพราะว่าผมแกะก่อนเลยนะ เป็นตัวแรกที่ผมได้แกะเลยนะครับเนี่ย แกะยังไงไม่ให้กล่องพังครับ มีไหมครับ ใครทำใครทำไว้ไหมครับ อยากรู้จริงๆ เออแกะไม่เป็นด้วยชีวิต Beyblade ตัวแรกครับ Beyblade ตัวแรกของผมครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โห ก็คือไม่มีอะไรเลยนะครับ ทุกอย่างจะปิดผนึกอยู่ในนี้เลยนะ อุ้ย เอาแล้วว่า ใบเสร็จมันอยู่ในนี้หรือเปล่า อุ้ย อยู่ว่ะ อยู่ว่ะ Random Booster อุ้ย อุ้ย อุ้ยนะครับ อุ้ยนะครับ มาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวขอแกะก่อนแล้วกันนะ นี่ โอเค ต่อไปนี้ก็ช่อง Daniel O อาจจะทำ Beyblade เยอะหน่อยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วย อันนี้เรามาแล้วอุ้ยถ้าเราคำคำดูเราอาจจะรู้นะครับ ว่าเราได้ตัวไหน ก็คือสำหรับบางคนนะเนาะที่เขาสุ่มแล้วเขาไม่ได้ตัวที่เขาชอบอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่แกะนะครับ เขาจะเก็บไว้ในนี้เลย เนี่ยอุ้ยจับบิดดูก็รู้แล้วเนาะถ้าว่า แล้วเขาก็ไม่ชอบเขาก็จะไปขายมือสองได้เลยเนาะโอเค แต่ว่าเราถือว่าเป็น Beyblade ตัวแรกของเรานะครับ แล้วผมตั้งใจไปแล้วด้วยว่าจะใช้ตัวนี้เป็นตัวหลัก จะใช้ Sphinx Cowl เป็นตัวหลักในทุก deck นะครับ ที่ผมจัดไปแข่งจะต้องมีน้องอยู่ นี่เป็นไง ความมุ่งมั่นนะครับ สุดยอดมาก เราใช้หลักโหคือถ้าจับบิดรู้เลยปะเอ๊ะ เอ๊ะนะ ผมได้ตัวแรเหรอเนี่ย จี เอ็น น่ะ จับดูแล้วมัน จี เอ็น แน่ๆเลยครับ ทุกคน โอ้แน่ๆเลย แน่ๆเลย ได้ตัวแรโอ้โห สุดยอด เปิดอาร์ทอยมา ไม่เคยได้ secret เลยนะครับ ชีวิต แต่เข้า Beyblade ครับ ตัวแรก ได้ตัว rare ศูนย์หนึ่งครับ ตัวหน้ากล่องครับผม สีทอง ก็เขาขายกันเก้าร้อยเลยนะโอ้โห อย่างเดือดอะประเด็นคือ เราไม่ได้อยากได้ตัวนี้ครับ เราอยากได้สีขาวห้าหกศูนย์โอเค แปลว่าเราได้ list ที่เราต้องซื้อเพิ่มแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็เดี๋ยว โอเค ไม่เสียหายนะครับ ได้อย่างน้อยมันได้ตัว rare มันเป็นเกียรติประวัติของผม โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาแกะประกอบกันเลยนะ จะได้ดูว่า Beyblade หนึ่งตัวมันมีอะไรนะครับ โอ้โหเสียดายว่ะ แต่ได้ตัว rare ก็ นี่นี่ผมยิ้มอยู่นะครับเนี่ย ดีใจนะ ถามก็คือดีใจ นี่ ได้ตัว rare ว่ะทุกคน อย่างเอาอ่ะ อันนี้ยังเป็นรุ่น รุ่น อาร์ บี เอ็กซ์ ใช่ไหม มันจะยังหมุนได้อยู่นะ นี่ ไอความเอ้ย ความสวยมันก็สวยแต่มันดัน เป็นตัวที่เราไม่อยากได้ หรือว่าผมไม่ควรสุ่มครับ ใครมีความรู้ว่าผมควรไปรับเลยไหมตัวสีขาวอะ คือใจผมอะ นี่นะทุกคน ใจผมอยากได้บิดตัวนี้นะใช่ไหม อยากได้บิดโอ แล้วก็อยากได้ เอ้ยแต่เก้าหกศูนย์โอเค เก้าหกศูนย์ อาจจะได้ใช้ ได้ใช้เลย เปลี่ยนบิดตัวเดียว ก็คือต้องไปหาบิดโอมาอยู่ดีอะนะครับ โอเค แล้วก็แต่ว่าผมอยากเล่นเบรดสีดำไง ประเด็น เออนะ อ่า นี่โอ้เอ้ย แต่ part มันใสสวยเลยนะทุกคนดู อย่างดีอ่ะ นี่ก็คือเอาไว้ปรับนะ หมุน หมุนซ้ายหมุนขวานะ แล้วก็ต้องเป็นหมุนขวาไว้ก่อน อ้าว บิดผมอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอเค บิดนะครับ สุดท้าย โอ้โห โคตรแจ่ม ผมว่าเส้นทางแห่ง Blader มันรอผมอยู่อ่ะทุกคน ขนาดสุ่มกล่องแรกก็ได้ rare แล้วอะ นี่ อันนี้เป็นบิด จี เอ็น นะครับ จริงๆแล้ว จี เอ็น ไม่แน่ใจว่าดีไหม แต่ว่า เดี๋ยวขอลองไปเล่นก่อน ถ้าไม่ได้จริงๆอาจจะ ก็ต้องเปลี่ยนบิดอะเราตั้งใจไว้แล้วว่าผมไม่ได้อยากเล่นสฟิงค์ให้มันแบบ เออเป็นเบสสายป้องกันขนาดนั้นนะครับ อยากให้มัน เป็นโจมตีกลับได้ด้วยนะ อ่ะ ใส่อย่างนี้นี่หมุนเรียบร้อย อุ้ยแต่สวยว่ะ รวมๆแล้วมีเสน่ห์นะทุกคน นี่ เรียบร้อย นี่เราก็จะได้เบสหนึ่งตัว หรือว่านะผมขอเปลี่ยนบิดแล้วกันนะ ต่อให้จะรักสฟิงค์คาวแค่ไหนก็จะขอเปลี่ยนบิด โอเค น้องจะทีม R ก็คือถ้าได้ถ้าได้สีนี้อาจลงทีมอยู่แล้วล่ะ ไป คลิปนี้ คลิปต่อไปฝากด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปต่อไปอาจจะเป็นคลิป ยังไม่ได้ open box นะ เนี่ย พวกนี้อาจจะยังไม่ได้ open วันนี้ เพราะว่าคลิปต่อไปอาจจะต้องไปเดอะมอลล์บางแคก่อนนะ ไปดูของไปดูอะไร แล้วก็ซื้อเพิ่มแล้วเดี๋ยวขอมา unbox แต่ละตัวให้ดูกันทีเดียวนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะ คอนเทนต์เกี่ยวกับ beyblade X ของช่องผมนะครับ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ ไปแล้ว